สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่ไร่เกษตรสร้างฝันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแปลงกล้วยหอมนะครับ อายุ 5 เดือนกว่าๆนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังให้น้ำนะครับ เป็น สายน้ำพุ่งนะครับ ก็อายุ 5 เดือนกว่าๆจะ 6 เดือนแล้วครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับ พามาเที่ยวชม ไร่กล้วยหอม ของไร่เกษตรสร้างฝัน นะครับ กล้วยก็กำลังเจริญเติบโต อีก1 เดือนก็คงจะออกปลีครับ โดยส่วนตัวผมนะครับก็จะเข้ามาที่สวน มาดูแล ก็จะเป็นช่วง หลังเลิกงานนะครับ ช่วงเย็น นะครับ แล้วก็วันหยุดนะครับ วันเสาร์ วันอาทิตย์ นะครับ ก็จะมีโอกาสเข้ามาดูแล ครับ เพราะปกติแล้วก็ทำงานประจำ นะครับทำงานประจำอยู่ด้วย วันนี้ก็เป็นวันหยุดก็ถือโอกาสนะครับ พา มาชมสวน นะครับ ก็ กำลังเจริญเติบโตนะครับ กล้วย ถึงแม้จะยังทำงานประจำอยู่นะครับ แต่ก็ ยังมีใจรักนะครับ ที่อยากทำการเกษตรนะครับ ฉะนั้น ก็ เมื่อเรามีใจรักนะครับ เราก็สามารถเข้ามาดูแลมันได้ทุกๆวัน นะครับ ก็เหมือนกับงานประจำตัวหนึ่งเหมือนกัน นะครับ ก็ ใส่ใจดูแล นะครับ เรื่อง การให้น้ำให้ปุ๋ย วัชพืชนะครับที่ขึ้น ก็ต้อง ดูแล ครับที่นี่ปลูกนะครับ ผมปลูกอยู่ที่ 1,000 ต้นนะครับ 1,000 ต้น ก็อย่างที่บอกแล้วครับว่าจะมีเวลามา ดูแลจริงๆจังๆก็ วันหยุด เหนื่อยไหม นะครับกับคำถามนี้ เหนื่อยก็พักนะครับก็หายเหนื่อย เมื่อเรา เห็นการเจริญเติบโตของ กล้วยนะครับที่เราปลูก นะครับ มันก็รู้สึกว่าหายเหนื่อยผ่อนคลายนะครับผ่อนคลายกับ การทำงานที่เราเครียดมาทั้งอาทิตย์ ได้มาเข้าสวนได้มาทำงานอยู่ในสวนก็รู้สึก ผ่อนคลายนะครับ ชีวิตของ คนทำงานนะครับ ก็สามารถทำการเกษตรได้ นะครับถ้าเรามีใจรักที่อยากจะทำ นะครับก็ถือว่าเป็นการศึกษา หาความรู้นะครับก่อนที่ เราจะ ออกมาทำการเกษตรจริงๆจังๆนะครับ หาช่องทางการตลาดนะครับวิธีการปลูกวิธีการดูแล นะครับ เพราะ งานประจำที่เราทำอยู่นะครับก็ไม่แน่ใจว่า เขาจะจ้างเราไปตลอดหรือเปล่านะครับ วันนี้เขายังจ้างก็ถือว่าโอเค แต่ก็จะเห็นหลายๆบริษัทนะครับหลายๆที่นะครับ ที่เขาเลิกกิจการ ฉะนั้นเมื่อเลิกกิจการ คุณลองคิดดูซิว่ามนุษย์เงินเดือน หาเช้ากินค่ำ จะไปทำอะไรในยามที่คุณอายุเยอะแล้ว คุณจะไปทำงานที่อื่น ก็ยากนะครับที่เขาจะรับ นะครับถ้าคุณอายุเยอะแล้ว ฉะนั้น ถ้ามีโอกาสนะครับ ก็มองหา อาชีพเสริมนะครับไม่ว่าเป็นอะไรที่เรามีใจรักและเราชอบเราสามารถอยู่กับมันได้นานๆ ก็ฝากไว้ให้คิดนะครับโดยส่วนตัวผมเองก็ รักที่จะทำนะครับ ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยบ้าง นะครับที่ที่ผมทำอยู่นะครับก็ เช่านะครับไม่ได้ที่ผมเอง นะครับเช่าเป็นปี นะครับแปลงนี้ปลูกอยู่ที่ 1,000 ต้น นะครับ